สวัสดีครับ เอส เค ครับ วันนี้เรามาชมเครื่องล้างหัวฉีดแบบหัวฉีดธรรมดากับหัวฉีดตรง ซึ่งเป็นเครื่องล้างหัวฉีดเบนซิน เอฟ เอส ไอ กับ จี ดี ไอ เอฟ เอส ไอ ก็คือหัวฉีดแบบธรรมดาต้องล้างด้วยเจ้าเครื่องตัว test สีฟ้าตัวนี้ ส่วน จี ดี ไอ ล้างด้วยเครื่อง ตัวสีดำตัวนี้นะ โอเค เอฟ เอส ไอ เนี่ยก็ย่อมาจาก Fuel Started Fuel Injection ส่วน จี ดี ไอ ก็ Gasoline Direct Injection ตรงๆเลย คำว่า เอฟ เอส ไอ เนี่ย ก็เอามาจากระบบการฉีดน้ำมันเนี่ยของโฟล์กับ Audi ซึ่ง ต่อต่อมาแล้วก็กลายเป็นใช้เป็นชื่อเรียกสามัญไปเลยนั่นเอง เหมือนผงซักฟอกแล้วก็เรียกเรียกว่าแฟบอะไรประมาณนี้ ส่วนระบบของ Mercedes-Benz อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ซี จี ไอ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน จี ดี ไอ เนี่ยคือหัวฉีดตรงเนี่ยก็จะใช้ใน รถ Mitsubishi Peugeot Citroen Hyundai Volvo อะไรพวกนี้ก็กลายเป็นชื่อสามัญอีกเช่นกันนะอันนี้คือที่มาที่ไป เครื่องล้างหัวฉีดแบบธรรมดาหรือหัวฉีดรุ่นเก่าที่ที่เราชอบเรียกกัน ก็จะล้างด้วยเจ้าเครื่องตัวสีฟ้าตัวนี้นะ ไอ้เจ้าเครื่องสีฟ้าตัวเนี้ย ก็จะมีตัวหม้อต้มอัลตราโซนิกมาให้ แล้วก็ส่วนน้ำยาล้างหัวฉีดนี่ก็จำเป็นมากๆ เพราะว่า ถ้าจะล้างหัวฉีดให้มีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยก็ต้องใช้น้ำยาล้างหัวฉีดเพื่อล้างคราบเขม่าอะไรต่างๆที่อยู่ในหัวฉีดด้วย ถ้าจะใช้น้ำมันเบนซินอย่างเดียวก็ไม่มีฤทธิ์ในการล้างนะก็จะได้ผลน้อยหน่อย ฟังก์ชันก็เป็นในเรื่องของการล้างปกติล้างแบบสวนทางล้างย้อนกลับคือไหลสวนกลับเข้าไป ล้างแบบอยู่ในรถก็คือไม่ต้องถอดหัวฉีดก็สามารถทำการล้างได้แต่ว่าก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่ง ตรงนี้ข้อสองเนี่ยกลายเป็นข้อสี่ไปเลยโดดข้ามไป ล้างทดสอบการสเปรย์ล้างผ่านไปแล้วทดสอบการสเปรย์ ทดสอบการรั่วคือ เอาหัวฉีดใส่เข้าไปแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเครื่องนี้ก็สร้างแรงดันแต่ว่าไม่ฉีดออกมาก็คืออั้นมันไว้นั่นเองถ้าหัวฉีดไหนรั่วก็จะมีการหยดออกมา ถัดมาเป็นในเรื่องของการทดสอบ flow test หรืออัตราการไหลของหัวฉีดก็คือฉีดยาวเลยไม่มีเป็นจังหวะติ๊ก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 แล้ว ก็ฉีดออกมาเลยก็จะทดสอบได้ว่าไอ้เจ้าหัวฉีดนี้มันออกมากี่ซีซีอะไรประมาณนี้นะซึ่ง วงการรถแข่งอะไรนี้เขาชอบกันนะ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของการล้างแบบอัตโนมัตินะเครื่องจะทำการ programming เลยว่าจะทดสอบในการล้างที่ความเร็วรอบเท่าไรเท่าไรและฉีดเท่าไรนะก็จะเซตมาให้เราเลยแล้วก็อยู่เฉยๆนะเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะ ในเรื่องของสเปคใช้ไฟบ้าน กินไฟสามร้อยห้าสิบวัตต์แรงดันสูงสุดที่สร้างได้คือเจ็ดบาร์นะไอ้เจ้าตัวเครื่องสีฟ้าตัวนี้สร้างได้เจ็ดบาร์ซึ่งก็เพียงพออยู่แล้วความแม่นยำเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะบวกลบคือผิดพลาดไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนิดหน่อยนะ เรื่องของเจ้าตัว อาร์ พี เอ็ม ก็คือจำลองรอบการหมุนเหมือนเครื่องยนต์เดินที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ รอบเลยนะก็คือก็คือตั้งแต่รอบเดินเบาจนถึงรอบสูงสุดนั่นแหละนะ step การปรับก็คือปรับได้ทีละสิบรอบสิบรอบประมาณนี้นะซึ่งก็ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็เพียงพอต่อชีวิตจริง Pulse width นะครับก็คือเวลาในการฉีดนั่นเอง ปรับตั้งตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สามสิบ millisec ซึ่งก็เพียงพอและครอบคลุมการใช้งาน เวลาในการล้างเนี่ยปรับได้ถึง สามสิบ นาที หนึ่งถึงสามสิบ น้ำหนัก ยี่สิบเจ็ด กิโลเพราะนั้นต้องวางในที่มั่นคงนิดนึง ถัดมาเป็นตัวหัวล้างหัวฉีดแบบ Direct คือ GDI นั่นเอง ตัวนี้สามารถล้างได้ทั้งหัวฉีดธรรมดาแล้วก็หัวฉีด Direct นะซึ่งก็ถือว่าน่าจะคุ้มหน่อย แต่ว่าราคาก็ก็ดีดตัวขึ้นมานะพอสมควรนะอันนี้เมนูเขาจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ใช้ไปนานๆแล้วเราก็จะคุ้นๆกับมันไปนะก็จะใช้งานได้คล่องนะช่วงแรกอาจจะลำบากนิดนึงนะก็ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Standard Manifold GDI ปรับภาษานะครับ อันนี้คือ Spray Test Spray Flow Test ทดสอบการรั่ว Auto Cleaning อันนี้วัด Inductance Ultrasonic Cleaning Test อยู่บนรถ on vehicle ก็ประมาณนี้ ฟังก์ชันก็คือการสเปรย์หรือ flow test ก็มีทดสอบการรั่วคือสร้างแรงดันมาแล้วก็อั้นไม่ต้องฉีดนะถ้าตัวไหนทนไม่ได้ซีลไม่ดีก็จะรั่วออกมาให้เราเห็นแล้วก็ทำการซ่อม สาม เช็คค่า inductance เพราะว่าลักษณะของหัวฉีดเนี่ยก็จะมีขดลวดเหนี่ยวนำเพราะนั้นก็จะมีการเหนี่ยวนำมีหน่วยวัดเป็นเฮนรี่แล้วก็ใช้วิธีง่ายๆก็คือเอาเจ้าหัวฉีดใหม่ๆเลยที่เราคิดว่ามันดีเนี่ยมามาเช็คแล้วก็วัดค่า inductance ไว้จดบันทึกไว้ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าหัวฉีดที่อยู่ในรถแล้วเอาเรามา test เนี่ยเราดูว่าค่า inductance มันแตกต่างกันไปเท่าไหร่นะดูอยู่ในค่าที่มันยอมรับได้ไหมหรือค่าที่อ๋อมันใช้ไม่การไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ทำให้เราเช็คได้ ข้อที่ สี่ ก็ทำความสะอาดล้างหัวฉีดแบบอัตโนมัติ ก็คือทำตามโปรแกรมที่เครื่องก็ทำมา ข้อที่ ห้า ระบบล้างแบบอุลตราโซนิกเครื่องจะทำงานสัมพันธ์กับอุลตราโซนิกสเปคนะครับสร้างแรงดันได้สูงสุดคือ แปด บาร์ Pulse width ก็เช่นเดียวกันคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวสีฟ้าความละเอียดก็คือปรับได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิวินาทีก็ค่อนข้างละเอียดละเอียดมากนะหนึ่งวินาทีก็นับว่าน้อยแล้วอันนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะถัดมาข้อ หนึ่ง อีกละต้องเป็นข้อ สาม ช่วงเวลาการทดสอบเนี่ยทำได้ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีอุลตราโซนิกล้างได้หนึ่งได้หนึ่งถึงสิบห้า นาที รอบก็คือ เก้าพัน กว่ารอบช่วงเวลาการทดสอบเนี่ยจริงๆ สามสิบ นาทีนี้ก็เพียงพอแล้วเราก็เห็นแล้วนะครับหัวฉีดดีไม่ดีนะเห็นตั้งแต่ตอนแรกตอนที่ฉีดออกมาแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่ก็ทำการล้างดูก่อนล้างด้วยอุลตราโซนิกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เครื่องเนี่ยเขาให้ใช้ได้ใช้ด้วยระบบอุลตราโซนิกพอล้างเสร็จแล้วก็มาทดสอบอีกทีว่าโอเคไหมการฉีดเป็นสเปรย์มากขึ้นกว่าเดิมไหมนะนั่นเองนะแล้วก็ทดสอบดูว่าไอ้ซีซีที่มันฉีดออกมาได้เนี่ยมันเข้าอยู่ในสเปคไหมแต่ละหัวสี่หัวเนี่ยมันมันห่างกันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีเจ้าตัวหลอดแก้วเนี่ยเป็นตัวตวงให้เราดูนะเจ้าหลอดแก้วหกหลอด เครื่อง test เหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกหลอดคือรองรับเครื่องยนต์หกสูบนะ เครื่อง test สองหลอดก็จะเป็นสำหรับมอเตอร์ไซค์ซึ่งก็ไม่ค่อยใช้กัน แล้วก็เครื่อง test สี่หลอดก็ไม่ค่อยใช้กันเพราะมันไม่ได้ไปครอบคลุมไอ้เจ้าหกหลอดคือหกสูบนะฮะ โอเคนี่คือสเปคมาตรฐานจากโรงงานเป็นภาษาอังกฤษ อันสุดท้ายนะครับเราจะซื้อยังไงทีนี้นะเพราะว่าของนี้ก็มีขายทั่วไปเยอะแยะมีหลากหลายรุ่นมากมายรวมทั้งขายในออนไลน์ก็มี แต่ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าของราคาเกินพันเนี่ยอันนี้เวลาซื้อก็ต้องคิดเหมือนกันถ้าซื้อในออนไลน์บางที มันก็มีปัญหาในเรื่องของสินค้าไม่ตรงปกบ้างอะไรบ้างเรื่องของการรับประกันนะครับเอามาใช้ได้ดีทีเดียวคือดีครั้งเดียวแล้วก็ครั้งที่สองไม่ดีประมาณนี้ก็มี นะครับนั้น ข้อสำคัญซื้อของราคาหลัก สองหมื่น สามหมื่น ก็ต้องมีการรับประกันนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีเป็นปีละนะครับ ข้อสองต้องมีข้อต่ออันนี้หมายถึงว่าข้อต่อที่ต่อกับหัวฉีดเนี่ย ของเราเนี่ยที่เรานำสินค้าสองตัวนี้มาเนี่ยเป็นตัวที่มีข้อต่อมาให้เราเนี่ยเยอะสุดละนะครอบคลุม ความหลากหลายของหัวฉีดที่ใช้ในบ้านเรามากที่สุดนะก็ แปลว่ามันสามารถต่อเข้ากับหัวฉีดเนี่ยได้ ต้องมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครอบคลุมได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะฮะต้องมีอะไหล่ด้วย บางทีไอ้เจ้าตัวแผง control นะฮะตรงเนี้ย นะครับหรือ pressure gauge มันเสียหรือปั๊มเสียอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ความคาดหวังของลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยต้องการจะใช้เครื่องพวกนี้ ต้องมีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีบางคนนะใช้ไปห้าปี ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็คือหลักคิด นิดนึงนะครับว่าเวลาเราซื้อเราต้องมีอะไหล่อะไรพวกนี้ด้วยนะการ service นะสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เค ห้าพัน ดอท คอม Line at skytechshop หรือจะ Google Map นะครับ สกายเทคชอป มาเยี่ยมชมสินค้าที่ สำนักงานได้นะครับโอเคครับ สกายเทคชอป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ